มื้อนี้ครัวเกษตรพาเพื่อนๆเข้าครัวนะครับผมมื้อนี้มีอิหยังนะครับผม นี่นะครับกระชายขาว กระเทียม ขะนอนะครับผมมะขาม รสดี มื้อนี้เฮาสิมาจัดเป็นเมนู นี่นะครับผมน้ำยาขนมจีนปลากระป๋องนะครับผมเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผม นี่ครับ มาชมกันเลยครับ มาเลยครับเมนูมื้อนี้กะน้ำยาขนมจีนนะครับผม ก่อนอื่นกะข้างหม้อต้มน้ำให้เดือดเลยนะครับผม อ่ามาเบิ่งสูตรนี้ของครัวเกษตรว่าสิง่ายส่ำใดนะครับผมกับครัวเกษตรยินดี ง่ายๆครับผม วัตถุดิบบ่กี่อย่างนะครับผมมาชมกันเลยครับ กระชายกระชายขาวหนึ่งกำมือนะครับผมลงไปเลย กระเทียมครับ นะครับ ตำๆเลยนะครับผม ลงไปเลย น้ำปลาครับผมน้ำปลา อันนี้ก็จะเป็นมะขามเปียกนะครับผม ใส่ลงไปนะครับผมเพื่อความเข้มข้นนะครับผมกลมกล่อมนะครับ ผงนัวลงไปนิดหน่อยนะครับผม แซ่บๆนะครับ โอ้ฟดแล้วครับเพื่อนๆหอมเลยครับผมสุดท้ายนะครับผม ก็คือ น้ำปลาร้าสองบวงนะครับผม อ้าวเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปจากนี้ก็โคเล่โคเล่โคเล่จังหน่อย รอครับรอนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆรอสักครู่นะครับผม โอ้ดูหน้าตาสิเพื่อนๆ เอฟ ซี ครัวเกษตรอินดี้นะครับผม วันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับผม น้ำยา ป่านะครับผมใส่ปลากระป๋องนะครับผม น้ำยาขนมจีนใส่ปลากระป๋องนะครับผมแค่นี้ง่ายๆนะครับผม ส่วนเพื่อนๆที่ใคร ทำสูตรนี้ก็จะเพิ่ม ได้นะครับเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นนะครับผมเพิ่มผักเพิ่มอะไรลงไปนะครับผม เพิ่มลูกชิ้นเพิ่มหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับผมแล้วแต่นะครับอันนี้ส่วน สูตรของครัวเกษตรอินดี้ก็เป็นสูตรแบบ ง่ายๆประหยัดนะครับผมอร่อยเหมือนกันนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆนะรอเสร็จนะครับผม ร้อนเดือดเสร็จก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับผม นะครับนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม อุ้ย นี่เนี่ย เป็นแต่กินครับครับผม ขนมจีนคั่วเกษตรอินดี้ครับผมมื้อนี้ง่ายๆครับเมนู นี่แหละครับ เมนูประหยัด หน่วยบักเอียงบู้นี่ครับผมเปรี้ยวๆนะครับเอามาตกแต่งให้ดูน่ากินนะครับผมเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามาทักทักทายและก็รับชมนะครับผมวันนี้เมนู ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องนะครับผมของครัวเกษตรอินดี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม